หลายคนเจอปัญหาแล้วก็น้องๆที่เป็นวัยรุ่นอยู่อะโอ้โหโดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่นใช่ไหมมันจะเป็นช่วงที่เผชิญท้าทาย อยากจะเป็นตัวเองแต่มันแบบมีอะไรที่รั้งเราความรู้สึกความคิดตีกันแบบเยอะมากๆโบได้เห็นกับตัวเองว่าในตอนที่เราพยายามหนีปัญหา เราไม่ได้หนีจริงๆนะแต่เราแค่เก็บซ่อนมันแล้วในความรู้สึกลึกๆเรายังรู้อยู่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นและฉันพยายามที่จะกลบมันอยู่ และยิ่งพยายามที่จะกลบเราก็ยิ่งไปโฟกัสเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ หรือการที่เราระบายให้คนอื่นฟังยิ่งระบายยิ่งพูดออกไป มันก็จะยิ่งย้ำกับตัวเองแล้วเกิดความรู้สึกไม่ดีซ้ำแล้วซ้ำอีกเฮ้ยยิ่งเราพูดออกไปมันยิ่งแผ่ขยายมันยิ่งเจออีกอีกอันนึงที่ทำให้อาการหนักเลยหลายคนอาจจะเคยเป็นคือการที่เรา ไปฟังเพลง <laughs> ฟังหรือดูเรื่องราวต่างๆเวลาที่เราอยู่ในสภาวะที่เราเครียดอะเนาะ เราก็จะไปหาอะไรมาฟังกรอกหูตัวเองแล้วเราก็จะอินไปกับเรื่องนั้นแล้วยิ่งตอกย้ำตัวเองว่าใช่ฉันมันคือเหยื่อเว้ยยิ่งฟังยิ่งดิ่งยิ่งฟังยิ่งออกจากจุดนั้นไม่ได้ ความง่ายของการที่ออกจากปัญหาคือการที่เราได้กลับมาถามตัวเองกลับมานั่งแบบจับเข่าถามตัวเองเลยว่าเอายังไงกันแน่ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ตั้งใจที่จะฟังความรู้สึกของตัวเองจริงๆกล้าที่จะเผชิญหน้าแล้วก็ยอมรับตัวเองอะค่ะว่าเออไม่โอเคว่ะเครียดแล้วว่ะ คือไม่ชอบสิ่งนี้ก็ยอมรับว่าตัวเองไม่ชอบแบบนี้ค่ะไม่ฝืนตัวเองที่จะพยายามทำในแบบของใครแล้วอะ แล้วพอยอมรับตัวเองปุ๊บ มันเกิดการที่ว่าแล้วเราจะออกจากจุดนี้ยังไงตั้งคำถามกับตัวเองเออมันจะไปต่อยังไงคำตอบที่มันง่ายเบสิกมากๆคือกลับมาทำให้ตัวเองมีความสุขนะ เนี่ย แล้วก็ถามตัวเองต่อว่าเออแล้วเราจะมีความสุขกับตัวเองยังไงทำให้ตัวเองได้ยิ้มได้หัวเราะสิ อะไรที่ทำให้เราได้ยิ้มได้หัวเราะล่ะ เอาก็การที่เราได้ดูอะไรที่มันตลกตลกฟังในสิ่งที่ตัวเองอยากจะให้เกิดกับชีวิตสิเนี่ยทุกคน แล้วการที่แค่ได้คำตอบนั้นแล้วโบได้ยิ้มออกมา ยิ้มหนึ่งยิ้มที่ได้ยิ้มออกมาในวันนั้นที่ ไม่ว่าตอนนั้นมันจะเจอเหตุการณ์อะไรแต่ให้ตัวเองได้ยิ้มให้กับตัวเองอะ มันโล่งมันเบาภาษากายเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนมันคือของจริงเลยนะเพราะว่าทุกครั้งที่ยิ้มสมองหลั่งสารเคมีแห่งความสุขออกมาทันทีทุกคน บางครั้งมันก็ตลกกับชีวิตบ้างก็ได้นะเว้ยบางครั้งมันก็หัวเราะได้จะหัวเราะเสียงดังก็ได้บางครั้งให้ตัวเองได้เต้นแบบบ้าๆบอๆได้ไม่มีใครมาตัดสินเราเลยเว้ยอะไรแบบเนี้ย พอโบได้ทำสิ่งนั้นมันรู้สึกแบบโล่งแล้วรู้สึกมีความสุขมันรู้สึกอะไรรู้ไหมอีกอย่างนึงคือรู้สึกอิสระอิสระที่ได้กลับมามีความสุขอะ ที่มันไม่มีใครเลยที่จะบังคับเราห้ามเรา แต่มันเป็นกรอบความคิดของเราทั้งนั้น มันเป็นมุมหนึ่งที่เราเห็นโลกแล้วเราก็ตัดสิน แล้วเราก็อยู่ในมุมมุมนั้น โดยที่เราไม่ได้ออกมาดูเลยว่ามันยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ มันยังมีหลายเรื่องที่ทำให้เราแบบสนุกตื่นเต้นมีความสุขได้อะ เรื่องนี้มันพลิกเป็นเหตุการณ์ดีๆในชีวิตเราก็ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเรามองยังไงเนาะ ยิ้มออกมาแม้ไม่ได้อยากยิ้ม ร่างกายช่วยเราตลอดเวลานะคะ หลั่งสารเคมีแห่งความสุขเพื่อเรา แล้วก็อยู่เพื่อเราตลอดเวลา ลองทำดูนะคะทุกคน